ร้อนจังเวทมนงไพอ่ะแหมไม่มีข้อควงมีข้อความอะไรติดไว้อ่ะถ้าคุณเจอร่มนี้จงตามหาความจริงที่ซ่อนอยู่ให้ตามหาหบอกเสียเวลากลางดีกว่าสวยไหมอะไรเนี่ยเปิดหน้าร้อยห้ามในหนังสือเงาในห้องสมุด ตอนแรกฉันเจออันนี้ก่อนแล้วก็อันนี้มันก็อยู่อันนี้โม่วงมาแกแนกลัวดูดิง่วงเกี่ยวกับผีป่ะเนี่ยก็ใช่ไงฉันก็เลยเรียกแกมันช่วยฉันหน่อยกลัวประสนใจแล้ว้อาสนุกกับฉันไหมตัง้ตงหาความจริง จอแล้วจุดที่เงาซ่อ,อนแส,ส,นสนู่ที่เรื่องเริ่มต้นปงิิดจัตุลาคะแลก็ต้องไปหาฟังก์ชัที่ติดจะ่สุดท้ายแล้วมจุดที่เงาซ่อนแสือทู่ที่เรื่องเริ่มต้นมงมนิดจัดตุาค่ะพี่ฉันหาแทบตายไม่เจอแลยเอย คำตอบทั้งหมดพ่อใอนกองเผื่อสักทีลูกผู้ชายของโปรไฮต่างร่มท่ามการใส่เสื้เราอาจมีร่มเพียงคันเดียวแต่สามารถแบ่งปันมันให้เพื่อนที่เดินทางไปด้วยกันได้เสมอเหมือนวิตภาาที่ไม่ต้องมากมายแต่จริงใจก็คือ,องอริงแกฉันเจอคำตอบของเรื่องนี้แล้วอการท่านสนามเลยนะเว้ยวันนี้อากาศร้อนจีิงลที่ห้องกลางเนี้ยใช่รอบพิเศษของเรา เราจะส่งมอบร่มใบนี้ให้กับคนต่อไปค่ะจะตื่นไดแบบเราไงมทมาเจอน่าจะมีแค่เราหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรหรอก